ตรงปกเป๊ะๆ แฟนคลับรีวิวเจอนางเอกลูกครึ่ง ตัวจริงเธอสวยมาก เป็นอีกหนึ่งนางเอกสุดฮอตนาทีนี้ของวงการบันเทิงคงจะหนีไม่พ้นเดียร์น่าฟลีโป นอกจากเรื่องผลงานการแสดงที่น่าติดตามแล้ว หากใครได้ติดตามอินสตาแกรมของเดียน่าก็มักจะเห็นภาพสวยๆของเธออยู่เป็นประจำ ล่าสุดเดียน่าได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเอง หลังจากที่ได้ไปเดินช้อปปิ้งที่จตุจักร เดียน่าในลุคชิลๆแต่ยังสวยออร่า เดินไปไหนมีแต่คนมอง หลังจากนั้นมีแฟนคลับเข้ามาคอมเมนต์ รีวิวเจอตัวจริงของเดียน่าด้วยว่า เคยบังเอิญเจอเดียน่าที่จตุจักรค่ะ สวยมากเลย